มอเตอร์โซลาร์เซลล์ และก็ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ ที่เห็นอยู่เนี่ยคือพร้อมส่ง เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามีขนาดกี่แรงนะครับ
มีทั้งหนึ่งระบบ ทั้งหนึ่งระบบสองระบบ
เอา เอาเดี๋ยวให้พนักงาน ให้พนักงานกินข้าวให้เสร็จเรียบร้อยก่อน นี่จะให้ชมนี่ก่อน อันนี้เป็นมอเตอร์ สิบแรง มอเตอร์โซลาร์เซลล์สิบแรงนะ ใช่ไหมพี่
ครับ
สิบแรงนะ
อันนี้สิบแรงครับ
สิบแรงนะครับเป็นมอเตอร์โซลาร์เซลล์สิบแรงนะ
แต่อันนี้เป็นได
อันนี้เป็นไดนาโม
ไดรอบต่ำใช่ครับ
ไดรอบต่ำนะครับเป็น
ห้าจุดห้า
ห้าจุดห้า กิโลวัตต์ทำมาจากมอเตอร์เจ็ดแรงครึ่ง พอทำ พอทำมันเป็นไดนาโมแล้วได้แค่ ห้าจุดห้า กิโลวัตต์นะครับ เอออันนี้ทำมาจากมอเตอร์อะไรเนี่ย เออ เจ็ดจุดห้า เหมือนกันนี่ เออ เอออันนี้เป็นมอเตอร์นะอันนี้เป็นปั๊มน้ำ อันนี้ก็เป็นสองนิ้ว
ของลูกค้า
ของลูกค้าห้ามขายตัวนี้ห้ามขายอันนี้ขายได้ปะ
ขายได้ครับ
เอออันนี้ก็เป็นเป็นเป็นสองแรงใช่ไหม
ครับสองแรงสองนิ้ว
สองแรงสองนิ้วเออตอนนี้ก็ประมาณเอ่อถ้าสองระบบก็หมื่นหก นะถ้าระบบเดียวก็โซลาร์เซลล์อย่างเดียวก็ประมาณหมื่นสี่นะฮะ อันนี้กี่แรงใช่ไหมบี
เจ็ดแรงครึ่ง
เจ็ดแรงครึ่งก็
เป็นอันนี้ ครับ
เอ่อ มอเตอร์พวกนี้เป็นเป็นมอเตอร์ โซลาร์เซลล์แล้วกันนะสามเฟสสามสายนะเป็นสามสายนะครับอย่างนี้นะครับ เออ ก็ใช้ได้ทั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็ไฟบ้านนะโซลาร์เซลล์นี่ก็ได้ประมาณสิบแผงสิบสองแผงสิบสี่แผงนะ ส่วนฝั่งนี้ ฝั่งนี้เนี่ยก็คือเป็นมอเตอร์ โซลาร์เซลล์เหมือนกันแต่เป็นสองแรงนะ สองแรงก็ประมาณหมื่นหมื่นหกนะ หมื่นหกนะฮะพร้อมกล่องนะพร้อมกล่องนี้ สองระบบอะไฟบ้านแล้วก็โซลาร์เซลล์ อ่ะทีนี้จะให้ดู ที่เรียงกันไปตับนี้ มีอะไรบ้างเนี่ย
ปั๊มน้ำสองนิ้วครับ
ปั๊มน้ำสองนิ้ว
อันนี้หนึ่งหนึ่งระบบ
สองนิ้วสามแรง
ครับสองเออสองระบบก็มี
เออแล้วแต่เราจะสั่งนี่เราจะลองให้ดูอันนี้เป็นอะไรเนี่ย
อ่า
โซลาร์เซลล์
ระบบเดียวครับใช่
คือโซลาร์เซลล์แปดสิบห้าโวลต์นะเนี่ยจำลองมาจำลองมา เออจำลองว่าเป็นโซลาร์เซลล์หรือว่าเอาต่อไปจากแผงข้างบน
อันนี้ใช่ครับ
ได้ละแปดสิบสี่จุดห้าโวลต์ standby ที่ ศูนย์จุดสอง แอมป์นะครับ นี่ก็เอาโซลาร์เซลล์เข้านี่นะฮะ เอ่ออันนี้ก็สองแผงสี่แผงหกแผงหกแผงจะดีกว่านะ เพราะนี่น่าจะแรงดันสูงอยู่เนี่ยสองนิ้วเนี่ย เดิมๆเป็นมิตซูนะซูเปอร์ปั๊ม เนี่ย H ได้ประมาณเท่าไหร่ปี สามสิบหรือเปล่า
ครับ
ส่งไกลได้สองสามร้อยเมตรได้
ครับ
เนี่ยเอา
สี่ร้อยเมตรก็
ฮะเท่าไหร่
ถึงสี่ร้อยเมตรเดียว
สามร้อยถึงสี่ร้อยเมตรแล้วแต่แผงแล้วกันแล้วแต่แผงนะครับ เอาโซลาร์เซลล์เข้านี่บวกลบบวกลบนะบวกลบ บวกอยู่นี่ลบเขานี่เอ่อถ้าจะเอาสองระบบเอาไฟบ้านก็เอาเนี่ยเดี๋ยวจะทำเบรกเกอร์ให้อีกเป็นไฟบ้านเข้านี้นะ ใช้เวลาใช้ก็ดันขึ้นทั้งสองเลย ส่วนสายมอเตอร์สายปั๊มก็สามสายนะฮะ ถ้าดูดน้ำไม่ขึ้นหมุนผิดด้านก็ สลับสองเส้นนะ เอาลองดิ สมมุติว่าเอา ต่อต่อเรียบร้อยแล้วเออ อ่านี่ดูดเข้านี้ดูดเข้านี้ออกนี่
ครับ
ก็เร่ง volume อย่างเงี้ย อ่าเร่ง volume อย่างเงี้ย เออเนี่ยเอาพอ <laughs> เดี๋ยวซีลพังนะครับเนี่ยเป็นปั๊มน้ำ โซลาร์เซลล์ เมื่อก่อนก็เป็นปั๊มไม่รู้สองร้อยยี่สิบหรือว่าสามร้อยแปดสิบไม่รู้นะ
สองร้อยสองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบโวลต์นะ ไม่รู้แหละสองร้อยยี่สิบหรือว่าสามร้อยแปดสิบเราก็โละขดลวดทิ้งอยู่ดี เออเอามาพันใหม่นะฝังแม่เหล็กเข้าไป นี่ก็เหมือนกันนะฮะซูเปอร์ปั๊ม สามแรงสองนิ้ว
อันนี้สามแรงสามนิ้ว
อันนี้สามแรงสามนิ้วอันนี้ใหญ่หน่อย ไอ้พวกนี้ส่งไกลไม่ไม่ค่อยดีตั้งว่าดูดแล้วปล่อยไปใกล้ประมาณสัก ร้อยเมตรน่าจะได้อยู่นะ เนี่ยมันใบพัดมันไม่เหมือนกันนะ เออเนี่ยดูดอาศัยว่าน้ำเยอะส่วนพวกนี้เป็นมอเตอร์ห้าแรง ห้าแรงนะครับไอ้พวกนี้ก็อาจจะไป เอ่อขับท่อพญานาค หรือว่าขับพัดลมอีเวฟได้นะไปใส่วินใส่
ตีน้ำ ตีน้ำสี่สิบกว่าใบ
ตีน้ำ สี่สิบห้าสิบใบได้เนี่ยตีน้ำบ่อกุ้งนะบ่อกุ้งบ่อปลาบ่อปู อ่าลองให้ดูหน่อยอันนี้ก็โซลาร์เซลล์อันนี้เป็นสองระบบแล้วนี่สองระบบจะเป็นอย่างนี้นะครับไฟบ้านเข้าอย่างนี้นะนี่เอาไฟบ้านเข้าอย่างเดียวนะเนี่ยโซลาร์เซลล์ค่อยมาเข้าทีหลังนั่นเนี่ยตรงนี้บวกลบตามนี้นะ
ถ้าเอาโซลาร์เซลล์เข้าจะจะแรงกว่า
จะแรงกว่าโวลต์จะสูงกว่า เวิบนี่อันนี้ไฟบ้านอ่ะโวลต์ไม่ โวลต์ไม่แรงนะเพราะก็ตั้งโวลต์มาแค่กี่โวลต์เองหกสิบโวลต์ แต่โซลาร์เซลล์มา เก้าสิบเก้าโวลต์เอาตีสักร้อยโวลต์แล้วกัน
เราวัดรอบดู
เออถ้า เออนี่ก็สี่แผงหกแผงแปดแผงก็ได้นะ
ใช่
ส่วนใหญ่เขาก็ใช้สี่แผงตีน้ำบ่อกุ้งนะ เออยกเว้นจะไปขับพัดลมอีเว็บก็แล้วแต่แล้วแต่อาจจะเป็นหกแผงนะฮะรอบเท่าไหร่
พันห้า
รอบพันห้านะครับ
เอาโซลาร์เซลล์เข้าพันหกพันสองพันได้
สองพัน พันแปดถึงสองพันนะโซลาร์เซลล์
ก็จากคนนี้เนี่ย
เพราะโวลต์มันจะสูงไงโวลต์โซลาร์เซลล์จะแปดสิบเก้าสิบ นู่นเนี่ย เออคือหลักการก็มีแค่ว่าถ้ามีแดดอะ ไฟบ้านก็จะวิ่งเข้าไม่ได้นะ ถ้าไม่มีแดดไฟบ้านถึงจะวิ่งเข้าได้นะ ชิงกันทำงานว่ากันเถอะ ใน volume นะฮะเนี่ยตามรอบนะฮะ ส่วนใหญ่ก็บิดไปแค่ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ อ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะห้าแรงฮะ
สอง
เป็นตับเลยครับอันนี้อันนี้เท่าไหร่สองหรือสาม
สองแรง
หน้าตาเหมือนสามแรงเลย
ใหญ่มันใหญ่
ตัวใหญ่แต่ว่าแกนแกนประมาณเออแกนเล็กกว่า
ใช่
ไอ้พวกนี้ก็เป็น ห้าแรงหมดเลยหรือสามแรงวะเนี่ย
ครับห้าแรง
ห้าแรงตัวยาว
ใช่ครับอันนี้ก็ห้าแรง
ห้าแรงตัวยาวห้าแรงตัวสั้น <laughs> นี่นะฮะเราพันพันอย่างนี้นะ อ่าพันพันขดลวดใหม่หมดเลยนะครับและตรงแกนกลางตรงทุ่นมันก็ฝังแม่เหล็กเข้าไปนะครับ ฝังแม่เหล็กแม่เหล็กนีโอไดเมียมแม่เหล็กแม่เหล็กขาวแรงสูงนะเข้าไป เพื่ออะไรเพื่อให้มันประหยัดแผงนะ แผงน้อยๆก็ทำทำงานได้อย่างสามแรงเนี่ยเริ่มต้นที่สองแผง สองแรงสามแรงอ่ะสองแผง ถ้าจะเอาแรงก็สี่แผงหกแผงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะอย่างห้าแรงก็สี่แผงหกแผงแปดแผงถ้าเจ็ดแรงครึ่งก็ หกแผง แปดแผงสิบแผง สิบสองแผงก็ได้นะครับถ้าสิบแรงก็มีนะอย่างสิบแรงตัวเมื่อกี้เนี่ย
มีตัวหนึ่งครับ
เออเนี่ยสิบแรงเนี่ย สิบแรงนี่ก็ไปเลย แปดแผงสิบแผงสิบสองแผงสิบสี่แผง สิบหกแผงก็น่าจะได้อยู่นะครับ
แต่ใช้ไม่เกินสิบสองสวยมาก
เออ เออส่วนใหญ่จะจะจะใช้ไม่เกินสิบสองแผงนะครับพื้นที่ อาจจะมีจำกัดอะไรเงี้ยพร้อมกล่องนะแต่สิบแรงนี่จะจะราคาแรงหน่อยประมาณ สามหมื่นห้าพัน บอกราคาหน่อย ถ้าถ้าเป็นสองแรงเนี่ยตีซะหมื่นหกนะสองระบบนะถ้าระบบเดียวก็หมื่นสี่แล้วสามแรงก็หมื่นหก สามแรงหมื่นหกนะระบบเดียวก็ เฮ้ยสามแรงหมื่นแปดระบบเดียว หมื่นหก ถ้าห้าแรงก็สองหมื่นหนึ่งระบบเดียวก็หมื่นเก้า นะถ้าถ้าเจ็ดแรงครึ่งก็ เจ็ดแรงครึ่งนี่สองหมื่นแปดระบบเดียวก็ สองหมื่นหกนี่ พร้อมจำหน่าย ใครสนใจก็ทักมาได้เลย